สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อสุขสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่่องยูทูบสาวลาาคนอินดี้ตอนนี้น้ำยู่สนามบินดดนเมืองนะคะจะขึ้นเครื่องครั้งแรกนะคะทุกคนจะกลับประเทศเล่านะคะก็เลยมาขึ้นเครื่องอยู่สนามบินดดนเมืองนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสองนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องกันที่ชั้นสี่นะคะอาคารหนึ่งนะคะทุกคนดีใจขนาดพี่น้องคะจะได้ขึ้นเครื่องนะคะจะได้นั่งเครื่องบินครั้งแรกแล้วพี่น้องตอนนี้เราอยู่ชั้นสองทุกคนเดี๋ยวไปพี่น้องไปขึ้นเครื่องด้วยกัน ข้างล่างก็จะมีร้านค้าขายซิมขาย wi-fi อะไรแบบนี้นะคะทุกคนขายเกี่ยวกับแบบว่าอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนอุ้ยตอนนี้ก็มีเอเครื่องบินกำลังเดินมานะคะสวยมากเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเดินทางกันทุกคนไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าเราสิได้ขึ้นเครื่องบินลำไรเนาะพี่น้องเนาะจะกลับประเทศลราเราต้องนั่งเครื่องที่สนามบินตรอนเมืองไปลงที่มุกดาหารนะคะบอกเลยพี่น้องค่ะสนามบินรอนเมืองก็เป็นสถานเป็นสนามบินที่ใหญ่นะคะพี่น้อง สะอาดด้วยนะคะนกเอนกเอพี่น้องกว้างใหญ่ขนาดพี่น้องอยู่ในสนามบินนะเพื่อนจะมีที่นวดด้วยนะเพอนจะมีโรงนวดนำพี่น้อง พี่น้องมาเบิงน้ำกันนางสองเทียวร้ายขนาดเลยโอ้หข้าวคูนแห้งร้ายว้าวสนามบินโดนเมืองแตกมีแต่นักทองเทียวต่าศาสตร์พีน้องเลยอูอูอยู่ข้างล่างก็มีนะคะ ตอนนี้น้ำจะไปขึ้นเครื่องยูสันซีเนาะพี่น้องเนาะถามอันเมบนบาสันซีไปทางไรอาคข้ารหนึ่งนะคะคนก็นเลยบอกวห้ขึ้นไปสันซีนะคะไปะพี่น้องเดี๋ยวห้อสิขึ้นลิฟต์นะคะทุกคนวเอาสิไปดิบเนาะไปสันซี นตอนนี้เข้าอยู่สันซีเนาะพี่น้องบูว่าสิไปทันเครื่องหรือบอดเครื่องเด้อไม่รู้ว่าจะไปทันเครื่องไหมนะคะข้างล่างก็เป็นบอลเชกตัวเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขาอยู่สันซีนะอยู่สันซี ทุกคนคะ่ะเมื่อกี้ก็หลงทางนะคะไม่รู้ทางเข้าก็เลยถามเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าทีว่ว่าให้เข้าทางนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะทันเครื่องไหมนะคะทุกคนคะว้าวตอนนี้เข้ากับยูสันซีแล้วเนาะพี่นอ้อง แองเทีย่ยวทั้งหลังเลยอ่ะแม็กโตโนโมีหลา,หานนะคะน้ำน้องพี่น้องเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมเปิดกล้องนะคะทุกคนพูดไปซะเยอะเลยทุกคนตอนนี้เขากับเขามาอยู่บนสันซีเนาะ ه, พี่น้องเครื่องบินขึ้นแล้วว้าวอตอนนี้นำยู่สันซีเนาะพี่น้องสันซีเพระาะว่าตามเจ้าหน้าที่บอกว่าอยากมาเบ่งเครื่องบินเพิ่ก็เลยบอกว่าขึ้นมาสันซีแล้วจะเห็นเครื่องบินนะคะทุกคน อ๋อ oh, สวยมากเลยพี่น้องคะนี่เครื่องบินเยอะเลยป้าทิโทโอโอสนามบินดอนเมืองใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่เนาะเห็นบอเห็นห้างเครื่องบ่พี่น้องเครื่องบินใหญ่ขนาดเลยเนี่ยพี่น้องเพิ่นจะมีโซนไห้เฮานังเนาะ นั่งมึงเครื่องบินยังสีกระไดที่พี่น้องโอ้หนาวบกบกเคยเคยมากพี่น้องเนี่ยก็เลยบรู้นะคะโอ้เห็นมาเครื่องบินพี่น้องลำใหญ่ๆโอ้ทางคุณกระจอดอยู่หัะจอดยังบัตรบินซ้ำเนาะนะทุกคนลำนั้นกำลังขึ้นนะคะทุกคนเห็นไหมคะเห็นไหมคะซูมซูมให้ทุกคนดูด้วยกัน ว้าพี่น้องเครื่องนั้นกําลัางกําลัางแ,นแลนด์อะว้าวแวนไวขนาดเลยเนาะว้าไปแล้วไปแล้วพี่น้องบินแล้วพี่แล้วบินแล้วโอ้โหทุกคนเห็นไหมอ๋ออุ้ยพี่น้องล่ำนันคืนแล้วล่ำนีกับร่ำตามต่อทุกคนสีแดงนี่กําลัางวิกต่อแล้วนี่สีแดงฮะ ตอนนี้เราก็มานั่งเครื่องบินแล้วนะคะกําลังขึ้นกําลังสีบินเ้อพี่น้องเลยตอนนี้เ้อเอา้าคือจอดอ๋อลำหนอนเปนโลง่งว่ะอ๋อลำสีแดงเันกําลัางโล่งพี่น้องโอ,โอ้เป็นบุญตาห้าขนาดพี่น้องเนี่ยทุกคนเข้าขามาอยู่ในสนามบินเราเพิ่นจะมีเก้าอี้ห,ห้าหนนางนางจังสีพี่น้องนงางพักไรแ้วกะโล่งเห้งเนาะทุกคนบคุณบกยรายเลย โอ้พี่น้องเป็นบุญตาขนาดเลยได้มาสนามบินบนี่ว้าทุกคนมาดูใกล้ๆสิคะลำนี้ใหญ่มากอ้าพี่น้องไม้กอทุกคนมันใหญ่มากเลยโอ้โหพี่น้อง สนามบินโดนเมืองใหญ่นขนาดเนาะทุกคนอู้อันนี้พี่นนองเครื่องบินนะโอ้ยเป็นบุญตาเห็นบอทุกคนใหญ่เนานะใหญ่นขนาดเลยตาที่โต ตอนที่น้ำเปิดคลิปนะพี่น้องตอนที่น้ำบอกว่าน้ำจะเดินทางกลับสซป,ะ,ปะเวราด้วยเครื่องบินผู้เล่นนะคะไม่ได้ไม่ได้นั่งค่ะยังไม่มีบุญวาส,สนาได้นั่งเลยนะคะรอบนี้ก็ขึ้นมาเลาะเบิงนาะพไปนะ้องเนาะมาเลาะเบิงเครื่องบินนะคะอู้พี่น้องร่ำนันคืนแล้วทุกคนร่ำนันกำลับงบินเออ,เอ,อพันลงพี่น้องร่ำนี่เป็นกำลังลงบ่โอ้พันลงเนะะ่ยค่ะ เห็นบ่พูดนะพี่น้องอ๋อ่นก็ร่างลงนะึก่นก็ร่างสิขึ้นนะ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 ั่นน่ะนะสงสัยเพิ่นก็ร่างลงนะมาพี่น้องที่น้ำบอกว่าน้ำจะกลับมุกดาหารนะ่ะนางเครื่องนะก็คือเบาเลนเด้จ้าพามาเบิ่งเครื่องบินพี่น้องวันนี้เนาะโอ้โอ้ทาน้ำบ่ไดริหารยูทูปน้ำก็คือสิบ,บ่ได้ ขามาหอสนามบินดอนเมืองเราพี่น้องคลิปนี้ก็บ,บุกมาโดยเออยังก็บุกมาเพื่อ fc ได้ๆนี่แล้วก็เพื่อตัวเองด้วยนะคะบุกเคยขามาเนาะพี่น้องครั้งแรกสวยเนาะนี่นะคะทุกคนใหญ่มากเลยนะคะ ีพ่เจ้าหน้าที่ก็กำลังขนน่าจะเป็นกระปรงกระเป๋าค่ะนะพี่น้องกระเป๋ากุลยชานเนาะพี่น้องมีสนามมีอันเครื่องบินเล็กๆก,ก็จะเอื้นไหมห่อมาค่ะเนี่ยออเป็นกำลังบีง่งลงมาคนะ่ะ ใช่ไหมคะทุกคนเครื่องนอน,อน้อยเนอะเนี่ยเด็ดเคร่งบิงก็มาแล้วพี่นอโอโอ้องอ้วเครื่องบินลำเล็กกว้างใหญ่ขนาดพี่น้องเลยสนามบินดอนเมืองเนี่ยก็ได้เห็นแล้วก็แบบอืมสวยนะ อธิบายบะถือเลยโอ้ราบนั้นกำลังจะขึ้นทุกคนเห็นบอกปุ๊เห็นไหมอะจะเห็นหรือเปล่าพูดนะพี่น้องโอ้กำลังสะขึ้นกำลังสตาร์ทเครื่องเนาะเห็นไหมเอาล,ละเอาล,ละเครื่องนั้นกำลังสตาร์ทพี่นอ้องตาเบิงน้ำกันเพิเ่งขึงง้นตาเบิงตาเบิงเครื่นบินบน,บน,น้ำกัน ไปแล้วพี่นอ้องไปแล้วกำลังสิบินแล้ยวน้อยังเร็วเลยทุกคนว้าวยังเร็วเลยพี่นอ้องเห็นแต่หางเอาละสิบินแล้วจะบินแล้วนะคะปื้ดบายบายเดินทางปลอดภัยเดอ้อบินเดี ขึ้นไปสู่ท้องฟ้าเลวเนีย่ยพี่นอ้องเพิ่นจะมีห้องน,น้ำห้องน,น้ำให้เท้าเขาแบบสะดวกสบายยฮงเนาะข้างบนนี่ก็เห็น,นะน,หนต่างห้ายจุดได้ห้องน,น้ำเราเป็นมีแต่จุดนี่พี่นอ้องใหญ่มาก 市民的保障。 ขนาดด้วยพี่น้องได้มาดูใกล้ๆโอู้หูเรียงตรนมากเลยโดยนกนะคะนก่งแองันว่าเรือนกเพ่นกินนกเพ่นกินบ่พี่น้องตระนั้นจ้องไซกำลังสีบินเลยค่ะพี่น้องเลยสีบินเด้ดิค่ะไปแล้ว่ะแกสีบินเนี่เพ้อทุ่ ใหญ่ขนาดเลยทุกคนเบสเดนไม่ลเลยไันเนี้ยอะบเบิ่องล่านีดต่อเนาะใหญ่ขนาดเลยพี่เนาะโอ้ล่เมื่อกี้นี่ยเป็นโล่งนะคะพี่นเนาะมันก็ลังโล่ง อันนี้ก็ลังซีบินนี่นะพี่น้องกำลังซีบินเนาะโอ้ยคิดจะปับออกเลยถ้าขเขาขึ้นกูซีบเป็นล่มวาพี่น้องนาดเท้นยังซีบินล่มเลยถ้าข้าเขาไปไปขึ้นนี่ซีบูเป็นล่มบ่คะ่ะไปเด้อไปเด้อเพิก่กำลังเตรียมบินพี่น้อง ร้ายขนาดเลยพี่น้องเครื่องบินปุ๊บรายลำเนะาะทางปุ่นกับตรงสาเกียมสีบินบ่ค่ะขนาดเลยนะคะอ๋อปุ่งตรงใส่รถทอยดิพี่น้องเอาตัวน,นั้นใหม่กแล้วทุกคนโอ้กำลังสีบินเนี่ยค่ะสีบินอย่เดียวพ้มพื้มพึ้มพืม,มไปอีกแล้ว บีนแหางไปบอกไปบอไปเบีนไปอีซานน่ยค่ะไปทางเหนือบ่บีนอีก้ทางขวาเบงคกเบิ่งแน่กว่าไอพน่น้องเลย บินเนี่ยพี่นอ้องบายบายเดินทางปลอดภัยนะคะตอนเปิอนออกโตกับศรีสะสเน่เราพี่น,อนอ้องเนาะเปินออกโตทวีตก,กับจัสมศรานะโอ้มีหลอน้ำเดินพี่น้องเดินเครื่องบินมีหล่อน้ำ ไปเอาวันนี้อืมเนแบบขับขนาดพี่น้องอันนี้ส่งสายสิไปไต่บ้านนี่ขึ้นไปทางนี้ได้พี่น้องไปเล้วนนล่ำลงกับลงพี่น้องไ้เลยทางุนกับลงเนาะเจอต้องมาทางุนก็ได้ทา่านกำลังสิขึ้นนะคะเด็น้ำนั้นก็นลงมาแล้วอันนี้คะ่ะ จะมีขาเข่าข,า,ขาออกเนาะพี่เนอะเออลำเ,เดี๋ยวกำลังสิบินแล้วทุกคนบายบาย